เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผม Lionking Channel นะครับ คนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft รีวิวเซิร์ฟ พี วี พี นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับดูนะครับท่านผู้ชมครับ ไอ server name นี่จะตั้งชื่ออะไรก็ได้ผมตั้ง พี วี พี นะครับ ส่วน เซิร์ฟเวอร์อันอันกลางนะครับผม ก็ให้เขียนตามนี้นะครับ ส่วน pass ก็เขียนตามนี้นะครับ ไปเข้ากันเลยครับ อ่าพอท่านผู้ชมเข้าเสร็จนะครับ ก็ จะเออเดี๋ยว <laughs> ก็จะเขาก็จะให้สมัครก่อนนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมพิมพ์ไปว่า ก็ ทับนะครับ R E G I S T E R นะครับ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็มีวรรคใส่ รหัสของคุณนะ จะใส่อะไรก็ได้ ประประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถัดไปเลยนะครับแล้วมันก็จะสมัครให้นะครับ ถ้ามันขึ้นว่าไม่ได้นะครับ ก็แสดงว่ามีคนอื่นสมัครแล้วนะครับ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ ทีนี้ก็เป็น shop นะครับผม มา shop เนี่ยนะครับ ขั้นแรกครับ เอาดาบก่อนเลย โอเคเอาดาบ เสื้อ เดี๋ยวก็จะมีซื้อนะครับ ก็จะอันนี้ใช้ตังอ่ะศูนย์บาทนะครับ โอเค งั้นส่วนหันมาก็จะเป็นยี่สิบนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ห้าสิบนะครับ โอ้โห จิบ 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 จิบจิบ โอเค อ่ะซื้อมาหมดเลยนะครับ โอเคใส่ชุด นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผม มาก็เขาถ้าเราเข้ามาก็จะมีตังเราให้ ตังให้เรานะครับพันหนึ่งนะครับ โอเคโซนนี้เป็น shop นะครับผม อ่ะอีกโซนหนึ่งครับ ตรงข้ามกันนะครับ เป็นอะไรเออผมไม่ก็ไม่เคยมานะ เป็นอะไร ร้านค้า ร้านค้ายังไงวะ อ๋อ ก็ อ๋อ ก็ร้านค้าเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค นี่นะครับประมาณนี้ โอเคนะครับ โอเค โอเคนะ โอเคนะครับผม โอเค เราซื้อดาบก่อนนะครับ โอ้ยตอนนี้ อ่า ได้แล้วครับ มา นี่ครับ ได้ดาบ diamond sword แล้วครับ โอเค ถ้าเราจะออกจะออกยังไงก็กด ตัวนี้นะครับ โอเคถ้าเป็นการออกนะครับ เห็นไหมครับ อะไรเมื่อกี้ผมไป อ๋อ ทางนี้ นะครับ เป็นร้านค้านะครับ กดเข้าไปก็จะเป็นร้านค้าในอ่านตรงนี้ได้เลย แหลกๆนะ ร้านค้านะครับ ทางนี้ ก็จะเป็น วาร์ปนะครับ วาร์ป เป็นของฟรีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนนะครับ อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่คือกดนะครับ ก็ไม่ต้องไปอ่าน อันนี้คือไปต่อสู้แล้วนะครับ โอเค อ๋อ เปิดไม่ได้ ไม่ใช่กล่องเนาะ โอเคให้กดอะไรนะ วี พี โอเค กดไปที่รูปหุ่นตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะ วี พี พี วี ไอ พี ให้เรานะครับ ไม่ใช่ วี พี พี วี พี ให้เรา อือ ผมช่วยอย่างแรงไอ้สัสแรงอย่างแรง โอ้อย่างแรงครับ โอ้ ผมตายแล้วครับท่านผู้ชม แต่ของก็จะไม่หายนะครับท่านผู้ชม นะครับ ของก็จะไม่หาย ก็ ให้ ผม แนะนำนะครับ ตามรางวัลที่เขามีให้นะ ให้ท่านผู้ชมซื้อไปให้หมดเลยนะครับ อืม ซื้อให้หมดเลย ได้ครับ ทางในร้านค้าทางนี้อ่ะ อ่า ทางนี้ เฮ้ย ไปร้านค้ากัน ยูหูจำ มันจะ โอ้ห้าร้อยเนี่ยเอา เจ็ดห้าเจ็ดห้า อืม โอ้โห เดี๋ยวนะครับ แอปเปิลในห้าสิบเลยเหรอ ตัวอย่างได้สิบอัน อืมคลิปดูแล้วไม่ดีนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็โคตรแพงเลยนะ เก้า พอป่าวะ จะพอป่าวะ พอไม่พอไม่รู้ไม่พอครับ ได้แค่ แค่นี้นะครับ ผมแนะนำให้อันนี้ใช้ก่อนนะครับเพราะว่า มีการพังได้นะครับผมโอเคสปาไป แล้วหนึ่งร้อยบาทนะครับโอเค เราจะไปตีใครได้บ้างเนี่ยโอเคไปวับ อันนี้คือมาเล่นให้ดูเลยนะ นี่คือมาเล่นให้ดูเลย นี่คือ อันนี้คืออะไร นี่คือ ไปให้เราเปิดได้ตามสบายอะ ตัวอะไร เอาเด้งออกครับ เอาเด้งออก ยังไง กดแล้วเด้งออกครับอืม โอเคเอาไปหน้าตัดคลิปเข้าไปนะครับ โอเคครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับจบแค่นี้นะครับก็ใครที่ ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมบ๊ายบาย มันตีกันได้ป่าวะ อ๋อไม่ได้โอเคครับบ๊ายบายไปละ บ๊ายบาย